สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยว เอ่อวันนี้ถือว่ามาคุยกันชิวๆแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอา แบงค์ รุ่นใหม่ๆให้ดูกันบ้างดีกว่านะครับหลังจากเอาแบงค์รุ่นเก่าๆให้ดูกันแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาบอกวิธีดูตัวเลขสำหรับแบงค์รุ่นใหม่ๆแล้วกันนะนะครับ ว่าแบงค์รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ เลขแบบไหนเนี่ยที่เขาเล่นกันบ้างนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับมาเสียงผมชัดเจนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ <laughs> สวัสดีนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมนิดนึงนะฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ ผมได้มีกำลังใจมาทำให้ดูทุกๆวันนะครับ ผมสวัสดีนะครับ สวัสดีครับใครอยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับ ก็สอบถามผมในไลน์ในไลน์นี้ได้เลยนะ อยากรู้ราคาก็ถามผมในไลน์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามผมเข้ามาที่ line แอดก็ได้นะครับที่ line แอดผมว่าตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็นตัวแอดนำหน้านะครับแบงก์ไทยแล้วก็เลขเก้า สามตัวนะครับ ผมอ่ะตรงนี้ผมก็จะดูให้ได้เร็วหน่อยนะครับ ช่วงนี้ผม อาจจะมีตกหล่นไปบ้างนะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะครับพอดีว่ามีคนส่งรูปเข้ามาให้ดูค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็เลย ไลน์มันก็เด้งกันออกนะครับอ่ามันก็มี เอ่อเขาเรียกว่าการขัดข้องกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ขออภัยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เอ่อถ้าผมเห็นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะตอบกลับให้นะครับ ท่านเนี่ยผมไม่ตอบกลับให้แสดงว่าไลน์มันเด้งออกนะนะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่า ผมดูให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าของใครมีราคาเนี่ยนะครับ ผมก็ ตอบให้เลยทันทีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับนะสวัสดีนะครับอ่ะ มาเดี๋ยวเอาแบงค์ ให้ดูดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาแบงค์อันนี้ให้ดูดีกว่านะครับ อันนี้เป็นแบงค์ของรัชกาลที่สิบนะครับอ่ะอันนี้เป็นแบงค์ของรัชกาลที่สิบนะนะครับสำหรับ ใครมีนะครับ ยังไม่ทราบนะครับ อันนี้เขาก็จะมีโทษอยู่สองแบบนะครับเขาจะมีโทษ สี่หมื่น นะครับ แล้วก็โทษ ประมวลตามกฎหมายอาญานะครับ ถ้าเกิดว่าของใครเนี่ยเขียนว่าตรงนี้เป็น สี่หมื่น บาทเนี่ยนะครับ อันนั้นก็เป็นรุ่นแรกนะแบงค์ที่หมุนเวียนรุ่นแรกของรัชกาลที่สิบนะครับ แบงค์รุ่นแรกที่เป็นแบงค์หมุนเวียนนะครับ ส่วนนี้เป็นแบงค์รุ่นที่สองละนะครับ แบงค์รุ่นแรกเนี่ยเขาก็จะมีพวกเลขสวยเลขอะไรนะของเขานะครับ เป็นพวกเลขล้านนะครับ เลขล้านคืออะไรก็คือเหมือนหนึ่งล้านนะครับ ก็หนึ่งแล้วก็ศูนย์หกตัวนะครับ รวมกับเลขหนึ่งก็เป็นเจ็ดตัวก็คือหนึ่งล้านนะครับสองล้านสามล้านสี่ล้านเนี่ย พวกเนี้ยนะครับอ่าก็มีนะครับ พวกนั้นราคาก็จะดีหน่อยนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ เรากำลังที่จะเปลี่ยนรุ่นธนบัตรใช้กันอยู่นะครับอาอาจจะเป็นรุ่นพลาสติกนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีรุ่นแบบนี้มีเลขสวยๆก็เก็บไว้ได้นะครับอ่าก็เก็บไว้ได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดูนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเลขเกือบตองนะครับอ่าเรียกว่าเลขเกือบตองนะนะครับอ่าดูตัวเลขตรงนี้นะครับ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นเลขเกือบตองนะครับ ก็เป็น ห้า หก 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 นะครับอ่าแบบนี้เขาเรียกว่าเลขเกือบตองนะครับอ่าเลขเกือบตองก็มีราคานะครับแต่บอกก่อนเลยนะครับว่าจะไม่ได้แพงมากเท่าแบงก์ยุคก่อนๆนะครับแต่ว่ามีราคาเพิ่มจากหน้าแบงก์เนี่ยแน่นอนนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าใครไปเจอนะครับใครชอบเก็บนะครับก็เก็บได้นะพวกเลขสวยๆเนี่ยนะครับอันนี้มีคนเอามาขายผมนะอันนี้ ซื้อมาไม่ได้แพงหรอกนะครับอ่าพอดีว่าเขาเมาเมานะครับอ่าขายมาให้นะครับ หลักร้อยนะครับพวกนี้หลักร้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลองคิดดูว่าคุณไปอยู่ดีๆคุณไปเจอแบงค์แบบนี้มาแบบ ไปแลกยี่สิบบาทมา ไปได้เงินทองจากเซเว่นมานะครับอันนี้ก็มูลค่าก็เพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่านะนะครับแบบเนี้ยนะครับ ลายน้ำลายอะไรก็ดูไม่ได้ยากนะสำหรับแบงค์ของรัชกาลที่สิบนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายขอให้เป็นเลขสวยนะครับ จริงๆเลขสวยของเขาเนี่ยนะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเลขตองเนี่ยผมไม่รู้นะว่าว่ามีคนเคยเจอไหมนะครับแต่ผมเนี่ยยังไม่เคยเจอนะครับบอกก่อนนะครับผมยังไม่เคยเจอนะผมยังไม่เคยเจอนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครมี เป็นเลขตองหรือได้เจอกันจริงๆเนี่ยสมมติว่าอ่ะสมมตินะอันนี้เปลี่ยนจากเลขห้าเป็นเลขหกนะ อ่าเป็นเลขหกทั้งหมดเนี่ยนะครับใบเนี้ยอย่างต่ำๆเนี่ยใบละห้าหมื่นนะ ใบละห้าหมื่นบาทนะนะครับอ่าถ้าเกิดว่าใครมีนะครับแต่ผมว่าน่าจะยากนะเออน่าจะยากนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้เอาไว้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดเนี่ย แพงมากนะสำหรับแบงค์ของรัชกาลที่สิบนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นเลขเก้าทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นเลขเก้าทั้งหมดเนี่ยนะครับอ่าผมรับซื้อใบละ แปดหมื่น แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเจอนะถ้าเกิดว่าใครโชคดีเจอแบบ เจอจริงๆเนี่ยนะครับโอ้โหยินดีเลยนะครับยินดีเลยนะนะครับแบบนี้นะครับอ่าก็ยินดีรับซื้อนะครับใบหนึ่งก็ เจ็ดแปดหมื่นนะเจ็ดแปดหมื่นนะครับผมมาแบบนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ นะครับ ก็ วันนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะตามข่าวใหญ่กันอยู่นะนะครับก็ หลายๆคนก็คงจะรู้เรื่องข่าวแบบนี้นะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับอ่ากับคุณแตงโมนะครับผมก็ไม่ได้รู้จักส่วนตัวเลยนะแต่ก็เอ่อถือว่าเป็นแฟนคลับคนหนึ่งแล้วกันนะครับที่ติดตาม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผลงานนะครับผมก็แสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันจันทร์เนาะนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ผมหยุดหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับวันจันทร์เดี๋ยวมีแบงค์มีเหรียญอะไรเด็ดๆเนี่ยก็เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันนะครับอ่าเวลาประมาณสักสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับวันนี้ขอไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วันจันทร์นะครับจะสอบถามราคาแบงค์เก่าเหรียญเก่าก็ที่ line แอดตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นตัวแอดนำหน้าแบงค์ไทยแล้วก็เลขเก้าสามตัวอย่าลืมเติมแอดนะอย่าลืมเติมแอดนะครับของผมเป็น line Official นะครับต้องเติมแอดทุกครั้งนะครับทำไมงั้นอาจจะค้นหาผมไม่เจอนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย